ก็อาริกาโตโคไซมัส อาริกาโตโคไซมัสสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอกกี้ซาซาคุงวันนี้ เราก็จะมาเล่น Epic Mini Game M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  นั่นเอง ทำไมรู้สึกกระตุกจังเลย ไม่รู้ แต่ตอนนี้ไม่กระตุก แล้วทำไมคนคนนั้นเขาไปยืนอะไรอยู่ข้างบนคนนั้น ฉันไม่รู้ เอ๊ะ และเดี๋ยวขอเอาขวานนั้นก่อน เก็บอันนี้ก่อน ทำไมพี่ถึงทำไมพี่ มีมี skin อย่างนี้ล่ะคะ ปกติพี่จะมี skin อย่าง อย่างไอ้นั่นใช่ไหม แล้วทำไมแกมันเดินป้วนเปี้ยนวะเนี่ย มันไม่ช่วยกระตัดต้นไม้เลยวะเนี่ย ฉันไปจับแกเลยนะเนี่ยแกฉันไม่ใช่แกฉันชื่อแก โอ้ยใจกระตุกเหลือเกินน่ะ ทำไมพวกนายเก่งจังเลยแล้วฉันล่ะ เรื่องของนายนะฉันยังไม่ถึงไหน โอ้โห แบบโคตรจะกระตุกอะ ทุกคนทำไมฉันแหลกกันน่ะ ฉันจะไปรู้หรออินเทอร์เน็ตนายกากหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะ เดี๋ยวฉันช่วยนายนะเพื่อน เออไม่ต้องช่วยแล้ว ฉันรอดตายแล้วเพื่อน อย่าไปช่วยคนอื่นก่อนนะ เออเพื่อนเราจะทำไมเครื่องฉันไม่ได้ ฉันจะไปรู้เหรอไปช่วย คนนั้นเร็ว เพื่อนทำไมฉันแหลกอะฉันไม่รู้แต่ฉันอยู่นี่ เออเพื่อนทุกคนค้างกันหมดเลยเออ เย่พวกเราชนะอะไรวะไม่เข้าใจ อะไรวะพวกเราชนะ what the fuck เลย นี่จะถ่ายรูปเลยนะ ถ่ายโอเคถ่ายรูปเรียบร้อย ทำไมไม่เห็นหน้า กันจนสายไป ไม่ใช่แล้ว อืมอันนี้นะฮะเติมตามสีแสงๆเลยลูกแต่ไม่ใช่ลูกเธอ ทำไมแป้นพิมพ์พี่เปลี่ยนคะ พี่จะไปรู้เหรอคะ What the โอ้โหโหดกัน โอ้ชิต รู้สึกแหลก รู้สึกแหลกโอ้โหเชียว อ่ามีคนชนะฮะเพราะนำหน้าเพราะว่า พี่แหลกกับการอัดคลิปนี่แหละ <laughs> ถ้าปกติถ้าอัดคลิปจะไม่แหลกแต่อันนี้กลับแหลกคืออะไรไม่เข้าใจ live stream ไงไม่ใช่ไม่ได้ live stream เดี๋ยวเราจะเล่นประมาณห้าด่านแล้วก็เลิกคลิปเบอร์ ตอนนี้เราเหลือสองด่านแล้วเหลืออีกสามด่านที่เราจะเลิก เลิกอย่างไวมาก <laughs> พี่ไม่อยาก ตาย
อ่ะเอาบุหรี่ให้พี่ยี่สิบบาทเนี่ย
สโมกี้ยาสมุกดาปีโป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  โอ้โห เราแพ้แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคริสตัลคริสตัล เฮ้ย เย้ คือเก่ง ชัด เดี๋ยวข้ามคลิปตอนเล่นเสร็จก่อนนะ โอเคมาแล้วตอนข้ามคลิปนี่กูจะเป็นลมเลยปัญญาโอ้ สวัสดีแล้ว แต่พูดอะไรได้ อันนี้ขอปิดไอ้นั่นก่อนนะ เรดฟ้า อันนี้ มุมคนหนึ่งคนสองคน ไอ้กันสี่กันห้ากันหกไม่ใช่แล้วเอาเราอยู่สีฟ้า ทำไมเรารู้สึกแหลก ตอนนี้สี่ด่านแล้วนะ ที่สามสี่แล้วไม่รู้ ไม่ค่อยทำคลิปเยอะ เอ้ยเอ้ยสู้ๆแล้วพวกเราเออฉันไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงบ้างฉันกดปุ่มมั่วไปก่อนนะเออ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 โอ้โหอะไรเต็มเลยเนี่ยสีเงินทำไมมันเก่งจังเลยอะ ทำไมมันเต็มเลยเฮ้ยด่านสุดท้ายโอ้ my god ฉันจะได้ระเบิดพุทสักทีโอ้ god เออฉันรู้สึกว่าอันนี้มันจะกดปุ่มยากนะฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ โอ้โหตอนนี้สีเงินเยอะกว่าใครแล้วฮะ ตอนนี้เราก็กดมั่วไปก่อนฮะ ไม่รู้อะไรเลย โอ้ god ทำไมทุกคนทำอย่างนี้กับฉันฉันจะไม่ยอม ยินดี อ้วอ้วอ้ว เย้โอ้สี่แปดต่อยี่สิบห้า โอ้ อืมไม่มี ขอเลดฟังหน่อย โอ้ตอนนี้เรามีสามร้อยกว่าแล้ว ตอนนี้เรา อยากได้เลเวลยี่สิบห้าก่อนจะได้กูได้เป็นเอ็กซ์เพสักที เออเนี่ย มีเลดฟัง ฉันมีแสงไฟด้วยนะทุกคนในดูไหมเนี่ยฉันไม่ดูหรอกฉันมีกีตาร์ไหนดูไหม ไม่ดูหรอกโอ้ไปสีแดงแล้วพวกเราฉันไม่ไปทันน่ะ ฉันหยุด ไม่ ฉันเรสไม่ได้ สมน้ำหน้า โอ้โหตอนนี้ยาวไกลมากเลยเพื่อน โอ้ยโอ้ยรอดตายสักทีอ่ะอ่ะเอือเอือเอือ อาร์ ไอ พี เดี๋ยวเพื่อน ฉันไปตรงนั้นไม่ได้ มันติดล็อกพวกเรา มาสีน้ำเงินแล้วพวกเราเขาบอกเสียงนั้นน่ะนี่แต่กระดกพร้อมน็อกเห็นไหม สีเหลืองอ่ะเกือบตายเลย กระโดดกระโดดนี่ สีน้ำเงิน กระโดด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  สีเหลือง ไอคนที่หยุดกระโดดที่กระโดดอยู่มึงหยุดได้ไหมกูรำคาญ เย้ ชนะ อีอี ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจที่ทำคลิปต่อไปต่อต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจืดจืดไม่ใช่อย่างนั้น เป้ จ้า